ลัยผู้เริ่มชมรมดนตรีเหมือนกันนะครับ
แบตไม่
คบกันมาปีหนึ่งแล้วก็แต่งงานกันนะครับ
น่าอิจฉาจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ฮัลโหล ใครนะ ใครก็ได้ วางสายไปแล้วค่ะ
กิกิ
ฮัลโหล ว่าไปแล้ว มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆอย่างนั้น
ไอเพล
บางทีก็มีเสียง
เอาไปต่อทางนู้นดิ
ว่ามองอามูหรือเชียร์แจนด้วยนะคะ
แต่พอผมรับก็จะวางสายทันทีเลยครับ
ก็สงสัยใครบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
ที่จริงนะไม่ใช่แค่นี้แล้วนะคะ มันมีของแบบนี้ส่งมาด้วย พร้อมกับจดหมายฉบับนี้
นี่นะ เอามาที่คุณไม่รู้ตัวมัน
นั่นค่ะมันวางไว้ที่หน้าประตูบ้านเมื่อเช้าพร้อมกับช่อดอกแมรี่โกลด์นะคะ รู้สึกว่าจะถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ฉันกลัวมากเพราะรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองตลอดเวลา
รอดากุระก็เป็นแมวที่โกจ้องมองอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้น
ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมขอเดิมพันชื่อเสียงของโมริโคโกโร่คนนี้จะปกป้องคุณมิสกิเองครับ
ท่านประธานคะ แขกที่นัดไว้มาถึงแล้วค่ะ
อ๋อ ไปเดี๋ยวนี้แหละฮะ ขอโทษนะครับที่ให้พวกคุณรอนาน ขอบคุณที่คุณอุตส่าห์มาตามกันเชิญครับ
พี่ครับ นี่คือผู้จัดการของคุณเกียรตินะครับ
มิเชลครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
คณะเดชิโนริพี่ชายผมและคุณนิกิขยะ
ต้องขอความกรุณาด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับขอบคุณที่มานะคะ
อ้าวแล้วคุณหิมะล่ะครับ
ขอโทษด้วยครับเขามีงานอื่นคงจะมาสายสัก30 นาที
อย่าให้อาจารย์
พี่ครับท่านนี่คือ
อ๋อนี่ก็คือเพื่อนสนิทของฉันชื่อคุณโมริตะนะคุณร้านลูกสาวของเขากับคุณแม่คุณโมริตะนี่คือฮิเดกิน้องชายของผมเอง เป็นรองประธานของบริษัทคารามิวสิกนะครับ
บ่มักเลยแบบ
พี่ครับ
ถ้าคุณได้ก็จะรู้
อะไรเหรอ อ๋อขอโทษนะครับ
มาแล้วค่ะทุกท่านเชิญทางนี้ค่ะ
โอ้โหเป็นอาหารที่น่าอร่อยนะครับ
มากินได้อย่างนี้
ดูกดตรงสี่เหลี่ยม